ดราม่าร้อน พระสงฆ์ทำพิธีแปลกใช้บทสวดอิติปิโส ร่วมกับรองเท้าแตะและภาพผู้หญิงชุดบิกินี คลิปวิดีโอที่กลายเป็นกระแสในโลกออนไลน์เมื่อไม่นานมานี้ ได้สร้างความตกตะลึงและความกังขาในวงกว้าง เนื่องจากภาพในคลิปเผยให้เห็นพระสงฆ์กลุ่มหนึ่งกำลังประกอบพิธีกรรม ที่ดูผิดแปลกไปจากวิถีปฏิบัติของพุทธศาสนา โดยมีการใช้บทสวดอิติปิโสร่วมกับเครื่องมืออย่างรองเท้าแตะและตุ๊กตาหลายตัว รวมถึงการจัดวางภาพผู้หญิงในชุดบิกินี่ไว้ตรงกลางพิธี สิ่งเหล่านี้ก่อให้เกิดคำถามอย่างมากมายในหมู่ชาวพุทธ และทำให้หลายคนเริ่มตั้งข้อสงสัยถึงความเหมาะสม และความถูกต้องของสิ่งที่ปรากฏในคลิป พิธีกรรมดังกล่าวเริ่มต้นด้วยการที่พระสงฆ์นั่งล้อมวง ในลักษณะที่คล้ายกับการทำพิธีกรรมเพื่อขับไล่สิ่งชั่วร้าย หรือทำบางสิ่งที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อส่วนบุคคล ตุ๊กตาที่ถูกจัดวางไว้ตรงกลางวงถูกทุบด้วยรองเท้าแตะ โดยมีการใช้บทสวดอิติปิโสร่วมในพิธีกรรม หลายคนที่ได้ชมคลิปนี้แสดงความเห็นว่าพิธีกรรมดังกล่าว ดูคล้ายกับการสาปแช่งบุคคลหรือสิ่งที่ไม่พึงประสงค์ และทำให้เกิดความกังวลว่าการใช้บทสวดศักดิ์สิทธิ์ในลักษณะนี้ อาจเป็นการบิดเบือนความหมายดั้งเดิมของบทสวดที่ชาวพุทธนับถือ บทสวดอิติปิโสเป็นบทสวดที่ใช้สรรเสริญพระรัตนตรัย ซึ่งมีความหมายลึกซึ้งเกี่ยวกับคุณธรรมของพระพุทธเจ้า พระธรรมและพระสงฆ์ ชาวพุทธมักใช้บทสวดนี้เพื่อความเป็นสิริมงคล ป้องกันภัยอันตรายและเสริมดวงชะตา ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของบทสวดนี้ หลายคนมองว่าการนำไปใช้ในลักษณะที่ปรากฏในคลิปวิดีโอ เป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสม และลดทอนคุณค่าของบทสวดอันศักดิ์สิทธิ์ ผู้เผยแพร่คลิปดังกล่าวคือผู้ใช้งาน Facebook ที่มีชื่อว่าเจ๊เผือก ซึ่งระบุข้อความในโพสต์ว่า พระธรรมพิธีกรรมสาปแช่ง ใช้รองเท้าตบบ่าพิธีที่ฮ่องกง ข้อความนี้กระตุ้นให้ผู้ชมคลิปตั้งคำถาม และถกเถียงกันอย่างกว้างขวาง บางส่วนตั้งคำถามว่า พระสงฆ์ควรปฏิบัติเช่นนี้หรือไม่ ในขณะที่บางคนกล่าวว่าการกระทำดังกล่าว เป็นสิ่งที่ขัดต่อคำสอนของพระพุทธเจ้า ผู้สื่อข่าวได้ติดตามและสอบสวนถึงที่มาของพิธีกรรมในคลิป พบว่าลักษณะของพิธีกรรมดังกล่าวคล้ายคลึงกับพิธีกรรมที่มีชื่อว่าต้าฉีหยาง ซึ่งเป็นพิธีกรรมดั้งเดิมของชาวฮ่องกง โดยพิธีนี้มีจุดประสงค์หลักคือการขับไล่สิ่งชั่วร้าย หรือสาปแช่งบุคคลที่ผู้ประกอบพิธีไม่พึงพอใจ ผู้ประกอบพิธีมักจะเป็นหญิงสูงอายุ และการกระทำนี้ได้กลายเป็นธุรกิจที่แพร่หลายในฮ่องกงมานานกว่า 20 ปี กระบวนการในพิธีรวมถึงการเขียนชื่อหรือข้อมูลของบุคคล ที่ต้องการขับไล่ลมบนกระดาษ และใช้รองเท้าแตะทุบกระดาษเหล่านั้น เพื่อแสดงถึงการกำจัดสิ่งไม่ดี อย่างไรก็ตาม พิธีกรรมดังกล่าวในฮ่องกงไม่เกี่ยวข้องกับพระสงฆ์หรือศาสนาแต่อย่างใด แต่เมื่อภาพในคลิปที่ปรากฏออกมามีพระสงฆ์ร่วมในพิธี จึงก่อให้เกิดข้อสงสัยว่าพระสงฆ์ในคลิปได้รับอิทธิพลจากพิธีกรรมนี้หรือไม่ หรือเป็นการเลียนแบบเพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับพิธีกรรมที่ถูกจัดขึ้น หมอปลาหรือนายจิรพันธ์เพชรขาว ซึ่งมักออกมาให้ความคิดเห็นในประเด็นที่เกี่ยวกับศาสนา ได้ออกมาแสดงความเห็นต่อกรณีนี้เช่นกัน โดยระบุว่าพิธีกรรมดังกล่าวเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมสำหรับพระสงฆ์ และอาจเป็นการแอบอ้างศาสนาเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตัว หมอปลายังแนะนำว่าหากพระสงฆ์ในคลิปเป็นพระจริง ก็ควรพิจารณาสึกจากสมณเพศ เพราะการกระทำลักษณะนี้อาจสร้างความเสียหายต่อภาพลักษณ์ของศาสนา และลดความศรัทธาของประชาชน ในขณะนี้ ผู้สื่อข่าวยังคงพยายามตรวจสอบว่าเหตุการณ์ในคลิปเกิดขึ้นที่ใด และบุคคลที่ปรากฏในคลิปเป็นพระสงฆ์จริงหรือไม่ ภาพในคลิปยังเผยให้เห็นเศียรพ่อแก่ตั้งอยู่ในฉากหลัง ซึ่งอาจบ่งชี้ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในสถานที่ที่มีความเชื่อเฉพาะกลุ่ม ประเด็นนี้ได้สร้างความวิตกกังวลอย่างมากในหมู่ชาวพุทธ เนื่องจากไม่เพียงแต่ส่งผลกระทบต่อความศรัทธาของประชาชน แต่ยังอาจทำให้ศาสนาพุทธถูกเข้าใจผิดในสายตาของคนรุ่นใหม่ หลายฝ่ายจึงเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งตรวจสอบข้อเท็จจริง และดำเนินการแก้ไขอย่างเหมาะสมเพื่อปกป้องความบริสุทธิ์ของศาสนา และความศรัทธาของผู้คนที่มีต่อพุทธศาสนา